คาวา ZX10 นะครับ ตัวนี้ Gen 2016 เป็น Racing Project นะตัวนี้นะครับ เริ่มจากกุญแจ ตัวนี้ก็ตัวพันก็จะตัวนี้จะเป็นกุญแจจะเป็นชิป immobilizer ซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่กุญแจของเขาเนี่ยจะไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้นะครับ จะมีให้กัน 2 ดอก ถ้าลูกค้าทำหาย 1 ดอก มันจะเป็น master ทั้งคู่ ให้รีบมาจูน เพราะถ้าหาย 2 ดอกต้องเบิก ECU ใหม่ทั้งเซ็ต
ประมาณเท่าไหร่ครับถ้าเบิร์
ต้องมีไม่ต่ำกว่า 5-6 หมื่น นะครับ
กุญแจ
นะฮะให้รักษากุญแจอย่างดีเนาะ
รักษาเยี่ยงชีวิต
นะฮะ ตอนนี้ก็ เอาระบบล็อกคอก่อนนะครับ ล็อกคอก็เหมือนรถปกติทั่วไป
ล็อกครับ
นะครับล็อกปกติทั่วไปครับ
คือขโมยยากไงพี่กุญแจนี้
ก็คือไขแต่ว่าไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ แต่ว่ามันก็มีวิธีไปทำเป็นติดถังน้ำมัน
ครับ
ก็เปิดเหมือนรถจักรยานยนต์ทั่วไปนะครับ เบาะเปิดแล้วเนาะเมื่อสักครู่นะครับ
เสร็จแล้วครับ
ตัวนี้มีกันสะบัดตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ เป็นกันสะบัดอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ และจะมีข้อควรระวังในกรณีที่ลูกค้าเริ่มสตาร์ทรถนะครับ จังหวะที่ลูกค้าเปิดกุญแจ on เนี่ย ตัวกันสะบัดอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะทำการ calibrate ตัวเอง
ครับ
ถ้าเกิดจังหวะที่เราเปิดกุญแจเนี่ยแล้วมีการขยับ
ครับ
มันจะ error มันจะมีไฟโค้ดเครื่องยนต์ฟ้องขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็ต้องเข้ามาลบโค้ดที่ศูนย์นะครับ
ก็คือต้อง ปิดกุญแจ
เปิดประมาณเปิดกุญแจห้ามขยับรถประมาณ 5 วิก็คือเสียงพลาสติกในถังหยุดโดยประมาณนะครับ สมมติเปิดนะครับ
ต้องเปิดมาที่รันก่อนใช่ไหมครับ
ครบจบแล้วนะครับ สามารถขยับได้นะฮะ ระบบมาตรวัดเรือนไมล์นะครับ ว่ารอบเครื่องยนต์เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์เตือนไฟเกียร์ว่าง ไฟเตือนเครื่องยนต์นะครับจะดับเมื่อสตาร์ทติดนะฮะ ไฟเตือน ระดับความร้อนและน้ำมันเครื่องนะครับ ไฟเตือนระบบ ABS นะครับ มีไฟเตือน traction นะครับ ปุ่มโหมดในการ control เรือนไมล์จะอยู่ที่สวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งนี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็จะปรับในเรื่องของ traction นะครับ กดได้เลย traction ก็คือ ระบบ SQ Track ก็คือ traction control ก็คือป้องกันล้อหลังลื่นสไลด์ ปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับ
ระดับไหนดีสุดอะพี่
อ่าฮะ เริ่มจาก 1 ก็คือถ้าอยากมันก็ต้องเปิด 1 นะฮะ
ครับถ้าขับ
เอาตัวนี้สามารถที่จะ off ได้ด้วย
ครับ
ปิดก็ได้นะครับ ถ้าเราเกิดขับในเมืองอยากต้องการความ safe นะฮะ ก็ปรับไว้ระดับ 2-3 ก็ได้นะครับช่วงขับแรงๆ
ถ้าเซฟสุดก็
5 นั่นคือฝนตกเลย rain เลย
ครับ
นะครับ ประมาณสามารถสั่งปิดได้ในพี่ตั้งให้สักประมาณระดับไหนดี 2นะฮะ
เอาปลอดภัยอะพี่
เอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ เปิดไว้สักระดับ 3 นะครับ
<laughs> ถ้าฝนตกก็คือเป็นระดับ
4 ถึง 5 ไปเลย
4-5 4-5นี่คือฝนตก
นะครับ ใช่ครับผมนะฮะ ในส่วนของการกลับปรับเข้าไปตรงนี้ก็จะบบ KEBC Kawasaki Engine Brake Control ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของการปรับแรง Engine Brake อย่างเช่นรถแข่งสมมติเรา change เกียร์แล้วเนี่ยปกติรถจะมี Engine ในการชะลอรถ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดเราปรับไปที่ low เนี่ย รถจะไม่มี Engine มันจะไหลเลย change เกียร์มันก็จะไหลนะฮะ
ครับผม
Power Mode กำลังเครื่องยนต์นะครับ มี Full Low Medium ปรับได้ 3 ระดับนะครับ
เออถ้า low ก็คือ แรงก็จะต่ำหน่อยถูกไหมครับ
ใช่ครับก็คือ เดี๋ยวนะฮะ พี่ขอขยับรถนิดหนึ่ง